ห่วงลูกเสมอ
เดี๋ยวดูว่าว่าเขาจะไปวนตรงไหน
ตอนนี้เหมือนเป็น นั่งรถเบาะหน้า
เพราะเดี๋ยวเขาต้องกลับมาเปลี่ยนรอบนึงไง
คนยังไม่นอนเกือบร้อยเลย แล้วพี่ฟุกโดบกาแฟไปกี่แก้วแล้วคะ กี่แก้วน้องได้กินยังพี่โน้ตเนี่ย
ได้กินได้กินได้กินอยู่
ได้กินอยู่จ้าประมาณแก้วหนึ่งอะ
น่า น่าจะแถวนี้
แก้วหนึ่งน่ารักน่ารัก
ไม่น่าจะ
พอน้องนอนมาเต็มที่แล้ว
ใช่
น้องรู้ว่าต้องถ่ายงานกลางคืนค่ะนอนเต็มอิ่มเลย <laughs> ตอนนี้ดูถนนไปก่อนนะจ๊ะ อยากเห็นบอสดิวขับรถแล้วค่ะ ได้เห็นแน่นอนค่ะ คุณดิวเขาขับไปถึงไหนแล้วค่ะ ยังไม่ได้ขับเลยค่ะ
คุณดิวไปแล้วแต่คุณโน้ตยังไม่ไป
<laughs> คุณโน้ตยังรออยู่ค่ะ
คุณโน้ตยังรออยู่
คุณดิว
ไม่ไม่รอแป๊บนึงอะเพราะเราไม่รู้คือเดี๋ยวน่าจะต้องแบบหลายรอบไงเขาก็แบบว่าไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเดี๋ยวอันนี้รอบนึงแล้วเดี๋ยวกลับมาเพื่อที่จะต้อง set up กล้องใหม่แล้วก็
อืม
move ไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนพี่โอมกลับได้มาให้กำลังใจน้องฟุกไหมคะ ให้ค่ะ พี่โอมให้กำลังใจตลอดเดินผ่านไม่ได้เลยค่ะ
เนี่ยอย่าเมาไม่ได้เลยอย่าอย่าอย่า spoil อย่าเมาบางอย่างเลยอย่าไปเล่าเดี๋ยวคนหาว่าเราแบบว่า
อ่ะอ่ะ
นั่นแหละไม่เอาไม่เอาน้องไม่เล่า
อ่ะอ่ะฮะ พี่โอมเดินเมินเฉยค่ะ
ไม่นะเนี่ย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 ต้อมจะพูดอะไรใจเย็นๆนะ เวลาโดนด่าเนี่ยผู้จัดการโดนด่าคนแรกแล้วเวลาจะพูดอะไรเราจะต้องไม่
หยอกนะ
ไหว้และขอนะหนูขอนะ จะพูดอะไรเดี๋ยวต้องคิดดีๆนิดนึง
พี่โอ พี่โอมก็บอกว่าน้องสู้ๆปกติ พี่โอมบอกน้องฟุกสู้
เราดูเขาไปวนกันเส้นไหนไงครับเราแต่คิดว่าน่าจะวนตรงเนี้ยแต่เมื่อกี้เขาบอกไปตรงศูนย์วัฒนธรรมไง อุ้ย
ๆ <laughs> นักพี่ต้องขอบคุณค่ะ แม่โน้ตเรียกแม่โน้ตยาวเลย แม่โน้ตชอบบอกว่า spoil ไม่ได้
อ่ะมาพี่พี่ต้องคาดเบลแล้วเนอะ
คาดแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะพาไปดูน้องฟุกทำงานกันนะคะทุกคน ในเมื่อไม่หลับไม่นอนกันแล้ว รอเลยจ้า
พี่ต้อมฝั่งนู้นมีรถไหม
ว่างจ้ะพี่โน้ต
โอเค
เริ่ม อาจจะสะเทือนนิดนึงนะ
ใจเย็นนะ
ทางไม่ค่อยดี
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ทางมันขรุขระ เดินผ่านไม่ได้ แฟนคลับบอก spoil เลยค่ะ คิดถึงเอื้อยอายจัง แอบตกใจแม่มาไลฟ์เวลานี้ บอสดิวหล่อมากจ้า ใช่หล่อมาก ฝนตกด้วยอากาศน่าจะดีใช่อากาศดีมาก หนูคือบอสเจี๊ยบนั่งเบาะหน้า ใครอะพี่โนตบอสเจี๊ยบ
หมายถึงพี่ฟุกอะ
อ๋อเหรอ
บางทีแฟนเขาเรียกพี่ฟุกว่าเจี๊ยบ
อ๋อ
เมื่อกี้เอมี่เรียบร้อยแล้วเนอะ
เอมี่เรียบร้อยแล้วจ้าติดเวลเรียบร้อยพอน้องเดินลงมาข้างล่าง
ติดเวลอีก พี่ตั้มต้องฝึก เราจะต้องเป็นคนพูดช้าๆแล้วก็แบบเราไม่ต้องเล่าทุกเรื่อง เนื้อหาซีรีส์เนื้อหาเนี้ยเราไม่ได้นะโดนปรับนะเข้าใจไหมพี่ต้อม เราเป็นคนจริงใจไงมีอะไรแล้วก็เล่าตรงๆอ่ะบางเรื่องเราก็เล่าไม่ได้ไม่ไม่ไม่พี่ต้อมมันอย่างนี้จริงๆอย่างสมมติ moment อย่างเงี้ยบางทีบางอย่างเราแบบเออเราก็อยากเล่านะแต่บางทีเราก็ไม่อยากเล่าเยอะเพราะว่าแบบเอ้ยเล่าแล้วเดี๋ยวมันจะดูเป็นว่าโอ้ชงหรืออะไรอย่างเงี้ยเออเราก็เลยไม่อยากเล่าบางอย่างเราก็เออเดี๋ยวไว้มีโอกาสมีจังหวะทุกคนเออได้เห็นเองได้เจอเองหรืออะไรเงี้ยเออมันโอเคไงแต่ว่าบางทีเราเล่าอย่างเงี้ยคนก็จะแบบอุ้ยแบบชงหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็เลยจะแบบ
สู้ๆนะคะ
ก็เลยจะแบบเออไม่ไม่ค่อยได้เล่าอะไรอย่างเงี้ยบางทีเราเห็นอะไรน่ารักน่ารักเออถ้ามันเป็นมีโอกาสมีจังหวะก็เออค่อยเล่าอะไรอย่างเงี้ย
สู้ๆนะคะพี่โน้ต
แล้วก็อย่างแบบว่าพวกเนื้อหาซีรีส์เนี่ยอย่าไปอย่าไปพูดถึงเดี๋ยวโดนฟ้อง
พี่ต้อมคะเราเมากันเงียบๆค่ะกระซิบกระซิบ
ไม่ได้บางทีเนื้อ
ไม่เราหลุดได้นิดนึง
บางทีเนื้อหาอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบเออเราก็แบบว่าเราไม่รู้บางทีลูกค้าเขาอยากบอกเองเราก็ต้องเออรอให้ลูกค้าบอกอะไรอย่างนี้
เหมือนแม่ชวนเพื่อนไปตามลูกหนีเที่ยว
เออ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 ได้อยู่นะได้อยู่นะสุนีไปตามลูกอยู่
พี่ต้อมทำดีมากค่ะอย่าอวยค่ะ
โอ้ น่าจะวนอยู่เส้นนี้แหละ